8 ตุลาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาขอเรียนเชิญ ร่วมขบวนแห่เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่ ณ วัดเก่าวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เนื่องในโอกาสพระอธิการรัศมี
ปูริตสีโล
รักษาการเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้เจ้าอาวาสวัดสองคอนได้รับดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่แทนพระครูมงคลประสิทธิ์
ได้รับพระบัญชา
เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้คุณพ่ออำนาจทองประยูรประธานฝ่ายฆราวาสจัดงานฉลองยิ่งใหญ่วันที่ 12-13 มกราคม 2567 ชมหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดีปะทะมวยมัน 8 ตุลาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาขอเรียนเชิญ ร่วมขบวนแห่เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่ ณ วัดเก่าวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เนื่องในโอกาสพระอธิการรัศมี
ปูริตสีโล
รักษาการเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้เจ้าอาวาสวัดสองคอนได้รับดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่แทนพระครูมงคลประสิทธิ์
ได้รับพระบัญชา
เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้คุณพ่ออำนาจทองประยูรประธานฝ่ายฆราวาสจัดงานฉลองยิ่งใหญ่วันที่ 12-13 มกราคม 2567 ชมหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดีปะทะมวยมัน 8 ตุลาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาขอเรียนเชิญ ร่วมขบวนแห่เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่ ณ วัดเก่าวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เนื่องในโอกาสพระอธิการรัศมี
ปูริตสีโล
รักษาการเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้เจ้าอาวาสวัดสองคอนได้รับดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่แทนพระครูมงคลประสิทธิ์
ได้รับพระบัญชา
เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้คุณพ่ออำนาจทองประยูรประธานฝ่ายฆราวาสจัดงานฉลองยิ่งใหญ่วันที่ 12-13 มกราคม 2567 ชมหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดีปะทะมวยมัน 8 ตุลาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาขอเรียนเชิญ ร่วมขบวนแห่เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่ ณ วัดเก่าวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เนื่องในโอกาสพระอธิการรัศมี
ปูริตสีโล
รักษาการเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้เจ้าอาวาสวัดสองคอนได้รับดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้รูปใหม่แทนพระครูมงคลประสิทธิ์
ได้รับพระบัญชา
เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้คุณพ่ออำนาจทองประยูรประธานฝ่ายฆราวาสจัดงานฉลองยิ่งใหญ่วันที่ 12-13 มกราคม 2567 ชมหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย แอน อรดี ปะทะมวยมันๆ